สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับผม วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยนะครับผมมีของเด็ดๆนะครับผมมาซันนำเสนออีกแล้วนะครับผม นั่นก็คือปั๊มปั๊มปั๊มนี่เจ้า KASEMOTO Shockwave นะครับผม KASEMOTO Shockwave นะครับผมเป็นรถสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับผมเจ้า บักกี้ไฟฟ้าตัวโหดตัวแรงคันนี้นะครับผมเป็นรถที่ราคาประหยัดย่อมเยาวมากๆครับเขาเรียกได้ว่าเป็นรถที่ new entry นะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นอ่าอยากเป็นเจ้าของรถ บักกี้ไฟฟ้าสเกลหนึ่งต่อสิบเด็ดๆสักคันหนึ่งเนี่ย เราก็จะมองไปที่ตัวนี้เลย ผู้นำตลาดเลยก็คือตัว KASEMOTO Shockwave นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มาค่อนข้างจะครบนะครับผมในกล่องนี่เรียกได้ว่าแบตเตอรี่ที่ชาร์จ เท่านั้นยังไม่พอนะ นี่รุ่นนี้นะไฮไลท์ของเขานะครับผมเป็น บักกี้ขับสองที่กันน้ำได้ สุดยอดจริง กันน้ำได้ก็หมายความว่าเขาเป็น full waterproof นี่นะครับผม มาในกล่องในกล่องก็เป็น อาร์ ที อาร์ นะครับผม ready to run นะครับผม แล้วก็เป็นตัว waterproof นะครับผม waterproof ในที่นี้คือเป็น full waterproof เลยนะ หมายความว่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ใช่กันน้ำแบบนิดๆหน่อยๆนะ แต่กันน้ำได้จริงๆเลยนะครับผม กันน้ำแบบซีเรียสเลยนะ สุดยอดมากๆ รีโมท สองจุดสี่ กิกนะครับผม เดี๋ยวข้างในกล่องนะครับผม ข้างในกล่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ให้ดูรอบๆนะครับผม ของงานกราฟิกก็ถือว่าสวยงามครับ คันนี้ผมตั้งใจจะรีวิวหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้รีวิวนะครับผม เนื่องจากเวลามีน้อยนะครับ ก็เลยวันนี้ก็สบโอกาสก็เลยเรารีบมารีวิวให้แฟนๆเพื่อนๆนะครับผม แมดทอยนะ ได้ชมกันนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับผม หลังจากที่เราแกะภายในก็เป็นแบบไหนนะครับ ปั๊มปั๊มปั๊มนี่ว้าว สุดยอดจริงนี่ จะตัว buggy นะครับผมคันนี้ถือว่าหล่อมากๆเลยนะ ในกล่องมีอะไรในกล่องก็มีนี่จะตัวรถ buggy อะไรเอ่ยนี่ รีโมทนะครับผม สองจุดสี่ กิกนะ สองจุดสี่ กิกพร้อมกับ อ่าสวิตช์นะครับผมที่เราจะตั้งค่าต่างๆได้นะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับผม นี่ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ คู่มือการใช้งานครับผมคาเซโมโต้ครับผมนี่เป็นภาษาไทยเลยนะผมชอบมากๆเลยคู่มือภาษาไทยนะครับผมแล้วก็รถแท้นะครับผมเราก็จะมีการ์ดให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัว Shockwave นะครับผม มีสติกเกอร์ในการแต่งตัว body นะครับผมให้สวยงามไปยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมตัวนี้นะครับ โอเคมีอะไรอีกก็มีที่ชาร์จนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ครับผมตัวหางหลังของเขานะครับผมสปอยเลอร์นะครับผมสปอยเลอร์ที่เราจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับตัวตัวอ่ะ buggy คันนี้นะครับ ที่สำคัญนะผมชอบสุดก็คือการระบบที่เขาสามารถที่จะ อ่ากันน้ำได้นะครับปกตินะใน buggy รุ่นอื่นๆนะครับการที่เราจะเล่นรถแล้วสามารถกันน้ำได้เนี่ยถือว่า ราคาสูงมากๆเลยนะครับแต่รถพวกนี้ เขากันน้ำจากโรงงานมาเลยนะพร้อมฟิล์มกันรอยเลยนะตัว body พวกนี้ครับเขาจะมีฟิล์มกันรอยให้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดามากๆครับนี่ตัวนี้นะผมจะให้ดูเห็นไหมครับดูตรงเนื้องานนะครับเนี่ย สวยงามมากๆครับเวลาเราเล่นไปนะถ้าเกิดเขาเป็นรอยนะเราก็ลอกฟิล์มได้เลยครับถือว่า สวยมากแล้วก็โช้คนี่เป็นโช้คอลูมิเนียมนะเป็นโช้คน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับผม อ่าเขาเรียกได้ว่าเวลาซับแรงกระแทกครับเนี่ยซับแรงกระแทกเนี่ยเขาจะแบบว่าเวลาเราเล่นกระโดดหรืออะไรครับมันจะทำให้เราคอยซับแรงกระแทกได้ดีมากๆและทีเด็ดเลยนะเขารองรับแบต LiPo นี่ตัวนี้เจอคำถามเนี่ยเจอทุกวันเลยนะว่าเออพี่ตุ้ยถ้าผมอยากอ่าเล่นรถ ต้องทำยังไงเปลี่ยน speed อะไรวุ่นวายไหมพี่ตุ้ยใช้เงินเยอะไหมผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับผมใช้รถที่ รองรับ speed รองรับแบต LiPo ไปเลยแต่แรกนะ มันจะทำให้เราแบบประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากครับเยอะมากจริงๆนะเพราะว่า speed ลูกนึงเนี่ยก็ตกพันกว่าบาทนะครับผมแล้วก็ในยุคก่อนเนี่ยการที่เราจะไปเล่นแบต LiPo เนี่ยนะครับผมเราก็ต้องไปเขาเรียกได้ว่า อ่าต้องไปซื้อแบตเตอรี่แบตเตอรี่เขาจะมีรองรับอีกนะสองเซลล์สามเซลล์นะครับผมแต่รถคันนี้นะเขารองรับได้เลยถึงสามเซลล์นะครับผมสามเซลล์นะผมย้ำเลยว่ามันคุ้มจริงๆ เพราะว่าปกติรถที่รองรับสามเซลล์ได้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะมอเตอร์ลูกนึงก็ สามสี่พันนะครับผมถ้าอย่างดีหน่อยๆแพงๆหน่อยก็ ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะครับมอเตอร์นี้ที่รองรับ brushless นี่ในช่วงก่อนนี่ถือว่าแพงมากนะ แต่ตัวเนี้ยผมซีเรียสเลยว่า เราสามารถที่จะเปลี่ยน แบตเตอรี่แล้วก็แรงพอๆกับรถที่เขาเปลี่ยนมอเตอร์ราคาหลายๆพันได้เลยนะสูสีกันเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงนะกับค่ายคาเซโมโต้ตรงนี้นะครับผมผมขอชื่นชมเลยนะว่าเขา เขาเรียกว่าเอาใจผู้บริโภคได้อย่างแท้จริงครับ โอเค ส่วนแบตเตอรี่ที่ยี่ห้อไหนที่ควรใช้เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันในคลิปถัดๆไปนะครับผมแต่วันนี้เรามาลุยกันเรื่องเจ้าคาเซโมโต้ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เวลาเราสามารถแกะ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูโครงข้างล่างก่อน โครงข้างล่างเนี่ยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโครงพลาสติกนะครับผมที่มีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงคงทนมากๆนะครับผมตัวนี้ก็ สามารถที่จะรองรับแล้วก็เน้นสำหรับงานกระโดดนะ รถที่เบาเนี่ยเขาจะเน้นอะไรรู้ไหมงานกระโดดครับ การจัมป์การอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็น long jump หรือว่า short jump เนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนินหรือ track ต่างๆครับผมเขาสามารถที่ว่าเวลาคือถ้ามันหนักมากเวลามันลงปั๊บมันจะกระแทกเงี้ยแต่ถ้าเวลามันเบาเวลามันขึ้นมานะมันจะไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลงอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งได้ต่อ นี่เป็นข้อดีของงานพลาสติกน้ำหนักเบาครับซึ่งรถแพงๆเดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นงานพลาสติกน้ำหนักเบากันเยอะมากแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ มาแกะกันให้ดูนะครับว่า ข้างในนะครับแล้วก็ถอด body กันออกออกนะนี่ถอด body อย่างนี้นะครับผมนี่ พอถอดออกไปแล้วนะครับผมอยากให้กล้องซูมมาให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับ งานตัวนี้ก็ สังเกตดูนะครับช่วงล่างเนี่ยเขาจะให้ปลั๊กนะครับผมเขาเรียกปลั๊กดีนนะครับผมไม่ใช่ปลั๊กสองสายแล้วนะเขาให้ปลั๊กดีนมาครับปลั๊กดีนเนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาสามารถเสียบกับแบตลิโพได้เลยนะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยตัวปลั๊กเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเนี้ย เสียบกับแบตลิโพได้เลยนะ ก็ข้อดีเราไม่ต้องมานั่งแปลงปลั๊กแล้วนะและไม่ต้องเสียตังค์หลายรอบแล้วครับผมตัวนี้นะครับ กล่อง speed นะ speed ตัวนี้นะครับผม กล้องเห็นไหมครับตัวนี้นะโอเค กล่อง speed เนี่ยสีส้มๆตัวนี้ก็คือแฟลตนะครับผมเป็นอ่าเขาเรียกได้ว่าเป็น speed ที่ ดีมากๆครับจากค่ายคาเซโมโต้ครับมีความการทนความร้อนสูงนะครับผมแล้วก็ หลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นห้องเกียร์หรืออะไรเนี่ยเขาจะซีลกันน้ำมาเลยนะ แล้วก็ที่เห็นเราเป็นเห็นเป็นมอเตอร์ตรงนี้เขาไม่ได้มอเตอร์เปลือยนะครับผมแต่เป็นมอเตอร์ที่ว่าซีลปิดมาหมดเลยนะไม่มีรูให้น้ำเข้าเลยนะครับผม สุดยอดมากคุ้มค่าแล้วก็เอาใจคนเต็มที่เลยครับสำหรับคนชอบเล่นนะ แล้วก็สำคัญเลยนะการที่เวลาเราเล่นรถที่กันน้ำเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ว่าอ่าเราเปลี่ยนแค่มอเตอร์หรือว่าเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่หรือ receive หรือ speed อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าพวกนี้มันจะแพงมากครับเวลาเราไปดัดแปลงกันเอง คือผมหมายความว่าถ้าเกิดว่ารถคันนี้ไม่ได้กันน้ำนะเราต้องไปซื้อ speed ซื้อ receive ซื้อมอเตอร์ซื้อสารพัดเลยครับที่ว่าสามารถกันน้ำได้เนี่ยแล้วมันเป็นเงินเยอะมากถ้าเราดัดแปลงเอากาวซิลิโคนมายิงใส่เหมือนเหมือนพวกรถสเกลที่เขาเล่นกันในยุคก่อนนะ มันจะคายความร้อนไม่ทันครับ ถ้าคายความร้อนไม่ทันมอเตอร์เราก็จะเละ speed เราก็จะไหม้ครับแล้วก็ receive เราก็ลาโลกไปก่อนแต่ตัวเนี้ยค่ายคาเซโมโต้นะครับผมเขาจะ seal กล่องนะครับมันจะเป็นบล็อกตัวเนี้ยครับผมปิดครอบมาเลยครับผมและน้ำจะไม่เข้ากล่อง receive ครับถ้าเกิดว่าน้ำไม่เข้ากล่อง receive อ่ะก็แปลว่าเราสามารถลุยโคลน อ่าลงน้ำทะเลยังได้เล่นอะไรก็ได้ครับแล้วเวลาเราเล่นมันเลอะๆใช่ไหมล่ะคนเล่นรถบิ๊กฟุต แน่นอนจะให้มานั่งเช็ดทีละอันมันก็คงไม่ไหวถูกไหมครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่ากันน้ำงี้นะเราน้ำฉีดนะจบเลย รถสะอาดเลยนะ ทีนี้ผมก็มองว่าคุ้มมากๆเลยครับ แล้วก็ speed speed ทั่วไปกันน้ำไม่ได้นะครับผม speed ที่กันน้ำได้ราคาพันห้า up นะครับ ตัวเนี้ยให้มาเลยครับ ในของราคาแค่เท่านี้ แต่ให้ speed กันน้ำมาเลยครับถือว่าไม่ธรรมดาครับ สำหรับของใน rate ที่มาจากโรงงานแล้วเราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเราได้รถที่ สามารถที่จะ วิ่งในน้ำได้เลยนี่ผมว่า มันคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มนะครับผมตัวนี้นะก็ ส่วน เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกันดูดีกว่าว่า ถ้าเราวิ่งนะครับผมจะมีคลิปอยู่นะครับผมคลิปจากค่ายคาเซโมโต้ของเขานะครับที่ว่า ถ้าเวลาลงในน้ำเนี่ยเต็มที่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมการกันน้ำกันน้ำได้จริงหรือเปล่าหรืออะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปอย่าง Official นะครับผมคลิปอย่างเป็นทางการจากค่ายคาเซโมโต้กันเลยนะครับผม ไปชมกันเลยนะ let's go เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการรีวิวในวันนี้นะครับผมก็ถือว่า ไม่ธรรมดามากๆครับสำหรับของที่ราคาเราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับราคานี้ เป็น in stock ที่สามารถเล่นได้เลยนะครับกันน้ำได้เลยแล้วก็มีความแรงสนุกสนานในตัวนะครับมีความลุยแล้วก็กระโดดได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกลัวคว่ำนะครับด้วยน้ำหนักที่เขาเบาเขาได้เปรียบคู่ต่อสู้ในหลายๆยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่า เป็นตัวแรงที่น่าจับตาครับผม โอเคส่วนในวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวของเจ้าตัวนี่คาเซโมโต้นะครับผม Shockwave นะครับผม บักกี้ไฟฟ้า Shockwave ขับสองที่เด็ดที่สุดนะครับผม buggy ที่น่าจับตามากๆนะครับผม ก็เป็นทำให้ รุ่นนี้นะครับก็ ถือว่าถ้าใครมีงบนะครับผมไม่ต้องงบเยอะมากครับแค่งบที่คุณอยากเริ่มเล่นรถไฟฟ้านะครับผมคุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับผม ยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้ามีรถยี่ห้ออะไรรถเด็ดๆจากค่ายไหนเดี๋ยวยังไงก็ติดตามผลงานของตุ้ยแมดทอยต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาก่อนยังไงก็ ผมอยากฝากบอกเยาวชนด้วยนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าคือในคลิปเราเนี่ยก็จะมีเยาวชนดูอยู่นะครับผมก็อยากให้ เยาวชนเนี่ยหรือเป็นน้องๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็แล้วไปแต่ถ้าเป็นเป็นน้องๆเนี่ยผมพี่ตุ้ยแมดทอยนะครับก็อยากให้น้องๆอ่ะ ตั้งใจเรียนนะครับผมแล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่นะครับผมถ้าผู้ใหญ่สอนอะไรเรานะครับผมก็เชื่อเชื่อฟังผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือว่าเป็น เป็นญาติพี่น้องทั่วไปนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไงผู้ใหญ่ยังไงก็รักเราครับผมอย่าลืมนะดูคลิปพี่ตุ้ยก็แบ่งเวลาเรียนแบ่งเวลาเล่นด้วยนะครับผมก็แล้วน้องๆก็จะมีความสุขกับของเล่นที่เราชอบแล้วก็การเรียนที่เรามีอนาคตด้วยนะครับผมยังไงพี่ตุ้ยแมดทอยก็รักรักอ่ารักเยาวชนทุกคนนะครับผมรักน้องๆทุกคนนะยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของพี่ตุ้ยแมดทอยต่อๆไปด้วยนะวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายรักนะทุกคน ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเท่จากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเลยนะกด กด ถ้าพลาดแล้วหาว่าไม่เตือนนะ